วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจรัญธาดา กนสูตร องคมนตรีในฐานะประธานที่ปรึกษาโครงการเกษตรวิชยาได้เดินทางไปยังโครงการเกษตรวิชยาตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นประธานเปิดงาน ตามรอยปราชญ์แห่งการเกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืน ซึ่งโครงการเกษตรวิชยาและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของโครงการเกษตรวิชยาที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การเกษตรบนพื้นที่สูง ทำให้พื้นที่โครงการเป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้นโดยมีนายธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาผู้นำชุมชนตลอดจนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการศูนย์เรียนรู้โครงการเกษตรวิชยาของหน่วยงานภาคีจำนวน สิบห้า บูธและเยี่ยมชมตลาดสินค้าเกษตรของเกษตรกรจากนั้นได้ร่วมทำกิจกรรมปลูกป่าที่บริเวณสวนพันไม้เฉลิมพระเกียรติก่อนเดินทางต่อไปยังพื้นที่จัดสรรให้เกษตรกรทำกินเพื่อเยี่ยมพบปะเกษตรกรในโครงการเกษตรวิชยาและประชาชนในพื้นที่และติดตามโครงการธนาคารเกษตร ทั้งนี้โครงการเกษตรวิชยาเป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นความสำคัญของการเกษตรจึงทรงมีพระราชดำริมอบที่ดินส่วนพระองค์ เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมบริเวณนี้ให้เป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์ให้เกษตรกรสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับป่ามีรายได้และมีแหล่งอาหารที่ยั่งยืนซึ่งการพัฒนาพื้นที่โครงการเกษตรวิชยานับว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีจากการดำเนินงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆและชุมชนที่เข้มแข็งในพื้นที่ในการทำการเกษตรแบบยั่งยืนและเหมาะสมตามศักยภาพพื้นที่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน